แบบนี้มีชื่อว่า Battle Pets TD นะฮะ คือว่าช่วงนี้นั้นเป็นช่วง Event ซะด้วย นั่นคือ Dragon Event นะฮะ แบบนี้เขาจัด Event ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเรานั้นจะพลาดได้ยังไง ก็ไปกันเลย ตอนนี้เป็น Event ใหม่เลยนะครับผมซึ่งมีตัวให้เรามากมายเลย ซึ่งเรานั้นสามารถได้ตัวฟรีด้วยนะ ก็ใครที่สนใจอยากได้ตัวฟรีเนี่ยก็คือเป็น Scale Dragon Egg นะฮะ ซึ่งนี่ได้จากการ เอ เอฟ เค เลยเรานั้นสามารถที่จะเอาไข่ที่เรา เอ เอฟ เค เนี่ยมาแลกเป็นมังกรตัวนี้ได้นะครับผมก็อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าให้เรานั้นเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux เพื่อสุ่มไข่ขึ้นมา ซึ่งก็จะมี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สองตัวแล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างละตัวนะครับผม แล้วก็จะมีด่าน Play Zone ให้เราเล่นด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีสัตว์มากมายตรงนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ก่อนอื่นเลยเรานั้นจะพลาดได้ยังไง ในเมื่อตรงนี้นั้นเป็นจุด Event ผมจะเปิดเพียง ห้า ฟองเท่านั้น และมาลุ้นกันว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ฟองเนี้ยมันจะออกไหม โอเค จัดกันเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ฟอง ลุย ได้มาแล้วทุกคนไข่ของ Event ในครั้งนี้ ซึ่งโอกาสเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอเลยได้ไหม สี่ตัวเนี้ยออกมาไม่ซ้ำกันเลยได้ไหมอืม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง ได้มังกร mythic ซึ่งเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองโมด mythic สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ตัวที่สาม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ขอร้องแหละ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ขอร้อง โอ้โห อีกสองฟองสุดท้าย หรือใช่ไหม อีกนิดเดียว เออ เอ้ยเอ้ย ได้ shiny ทุกคน shiny Blossom mythic อีกหนึ่งอันสุดท้าย shiny นี่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เถอะ คลิกนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้า มันหมดแล้ววะ ไอเราก็นึกว่าจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านะ ผมว่าเรายังคุ้ม เพราะว่าเรานั้นได้ สี่เปอร์เซ็นต์ มา ซึ่งเป็น shiny shiny นี่ ยังยังถือว่าคุ้ม เสียไป <laughs> เสียไปนี่ยังถือว่าคุ้มนะฮะ โอเค ไหนๆเราก็ได้ตัว shiny มาแล้ว เดี๋ยวใส่ตรงไหนวะ เราเอานี่มาใส่เลย เราถอดยังไงวะ unequipment โอเค ใส่ตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้อีกหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวนี้ที่เป็น shiny นะฮะ อีกหนึ่งตัว แต่ว่าเรานั้นจะยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน ผมนั้นจะไปอีกหนึ่งตัวได้หรือไม่นะ อ่ะ อีกหนึ่งตัวที่ผมคิดที่ผมจะเอานั่นก็คือ Starter Pack นะครับผม ซึ่งเราจะได้ สิบห้า Rainbow Gem มาด้วยนะ เก้าสิบเก้า Robux จัดมา เก้าสิบเก้า Robux นี้กดเลย เอามาให้หมด เรานั้นเก็บหมดทุกตัวที่คิดว่าดีที่สุดกับเรานะฮะ มาเลย ซึ่งอยู่ไหนวะ อยู่นี่ โอเค เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ได้ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวสายฟ้านะฮะ ตัวเป็นตัว mythic เหมือนกัน ซึ่งเรานั้นยังเหลือ Robux อยู่ทุกคน ผมคิดว่าเปิดอีกสักหนึ่งฟอง ผมอยากได้มากเลยไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ลุ้นดูไหมไอ้ไม่เอาดีกว่าวะ เก็บไว้นะ เก็บไว้ เก็บไว้เผื่ออนาคตที่สดใสรอเราอยู่ <laughs> เออ เรานั้นจะไปใส่เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตัวอะไรจะดี อันนี้เป็น epic rare mythic mythic อันนี้ rare เราใส่ตัวนี้ไปอีกหนึ่งตัว ซึ่งอันนี้จะเป็นธาตุพืชสายฟ้าธาตุพืช อันนี้ก็เป็นธาตุพืชเหมือนกันเหรอ อ๋อ เป็น blossom สองตัวแต่เนี่ยเป็น mythic ทุกคน ซึ่งจริงเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะตัวเนี้ย อันนี้เป็นตัวสายฟ้าด้วยอ่ะ ผมใส่ตัวไฟไปด้วยดีไหมอ่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยเรานั้นขาดตัวไฟเป็นอย่างมาก จริงๆนะเรานั้นขาดตัวไฟ ซึ่ง ผมว่านะไหนๆเรานั้นก็ขาดตัวไฟ สิ่งที่เราทำได้นั้นก็มีเพียงแค่อย่างเดียวนั่นก็คือไปหนึ่งฟองสุดท้ายเนี่ยจัดมาเลย หมด Robux แล้ว หมดชัวร์ๆเลยชัวร์ป้าบหนึ่งฟองนี้ผมคิดว่ามันจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไปเลยไม่ต้องรีรอรอช้าอะไรทั้งนั้น ขอละ โอ้โห ได้ตัวนี้อีกแล้ว <laughs> ซึ่งมันเป็นตัวพืชอะทุกคนเรานั้นสามารถที่จะแบบรวมร่างมันได้ไหม ผมแม่งเอ้ยเสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเราฟีดไม่ได้เพราะว่าเรานั้นไม่มีอาหาร มาไหนๆเราก็สุ่มไปทั้งหมด หนึ่งพัน กว่า Robux แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเรานั้นโหดมากพอที่จะไปได้ไหม Event Event ไม่มีใครไปเลยอะโซนสอง โซนสองเราก็ยังไปไม่ได้นะทุกคน โซนสองนี้โอกาสที่เรานั้นจะไปได้เนี่ยมีน้อยมาก ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีมังกรแต่ละตัวแตกต่างกันไปด้วยนะฮะ จริงๆเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอ่าซื้อผ่าน Robux ก็ได้นะ เรามาซื้อตรงนี้ได้ซึ่งจะเสียทั้งหมด ห้าร้อย Robux นะครับทุกคน unlock มาเลย ซึ่งเราก็จะได้ไข่ของน้องมาด้วยอ่าใช้ทั้งหมด ห้าร้อย gem กูซื้อทำไมเนี่ยตั้ง ห้าร้อย โอ้ my god ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมซื้อไปทำไม โอเคลุย ตรงนี้จะเป็น choice ให้เราเลือกนะฮะ ซึ่งผมจะเลือกเป็น easy นะ เพราะว่าเรานั้นอยากจะลองดูก่อนว่ามันจะโหดมากเพียงใดนะครับผม โอเค ทางมอนนั้นจะออกมาทั้งหมดสองทาง ซึ่งเรานั้นจะใส่ตัวนี้ลงไปตรงนี้เลย อันนี้เป็นตัวสายฟ้านะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะดีนะ เขาน่าจะ โอ พี นะ เราอ่าไม่มีไอ้นี่นะ แบบคูณสอง มีพอสนะ มีพอสเอาเอาพอสแล้วเริ่มโอเค ไม่มีคูณสองนะ เรานั้นต้องรอ เอ้ย ก็ถือว่าไม่แย่นะ ผมคิดว่าต้องดูนะว่าเขาเนี่ยจะปล่อยไปกี่ทาง ซึ่งเรานั้นได้เขามาก็พอตัวอยู่เหมือนกันนะ เสียเงิน เสียเงินไปก็ต้องได้สิ่งที่คุ้มค่ากลับมา เพราะฉะนั้นวางตรงนี้ด้วย น้องจะได้ช่วยกันช็อตนะ โอเค Electric Boost อีก มาช็อตตัวนี้ช็อตตัวนี้ ผมรอที่จะใช้ตัวอ่าตัวนี้นะครับผม สองพันสามร้อย ซึ่งจริงเรามีตัวสายฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน เราเอาไว้ก่อน เพราะว่าเรานั้นจะเก็บตังค์สัก ส องพันสามร้อย เพื่อเอาตัวสายฟ้าออกมาลองให้ทุกคนไอ้ไม่ใช่ตัวสายฟ้าตัวพืชเนี่ยออกมาลองให้ทุกคนได้ดู ซึ่งมันเป็นตัวลุงนะตัวลุงเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวน้ำนะทุกคน ซึ่งเอามาวางได้ ตัวน้ำนี่หกร้อยห้าสิบเนี่ย เฮ้ย เราเอาตัวใส่ไอ้ตัวนี้ออกมาได้แล้วทุกคน มา อุ้ย ขอพ่น พ่นเป็นสายลุงเลยดิเอ้ย แรงอยู่นะ damage สิบรัวๆเลย แรง โอ้โห อัพทีหนึ่งใช้ตั้ง สามพันห้าร้อย โอเค ถ้าอัพเยอะขนาดนี้ สายฟ้าไปก่อนเลย ตัวสายฟ้าเรามีทั้งหมด สาม ตัวแล้วนะตอนเนี้ย แต่ราคาเท่ากันเลยนะ มังกรกับตัว อ่า ตัวเนี้ย หนูสายฟ้าเนี่ย ตัว shiny นี่ค่อนข้างที่จะดูโกงอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะพอเอาเรื่องอยู่ ตัวนี้ อืม เราเอาตัวนี้มาพ่นอีกสักตัวดีกว่า นี่นี่ช่วยกันพ่นช่วยกันพ่น shiny เรานั้นจะเน้นไปที่ shiny ก่อนนะ เพราะว่า shiny กับตัวเนี้ยราคาเท่ากันและอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวซ้ำกันอ่ะ มันมันทับซ้อนกันด้วยนะ เพราะผมคิดว่าผมนึกว่ามัน shiny กับตัวธรรมดาเนี่ยมันจะแยกกันผมก็เลยเอามาใส่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันซ้อนทับกันนะ รอบหน้าเนี่ยเรานั้นต้องเปลี่ยน โอเค ต่อไปเรานั้นจะใส่เป็นตัวอะไรดีอะตัวอะไรที่ยังไม่ได้ใส่อะตัวนี้ผมจะใส่ให้ทุกคนได้ดู มันเป็นตัวน้ำนะไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยที่เราเอาลงไปเมื่อกี้มันเป็นตัวน้ำนะ โอเคเราใส่ตัว shiny ได้อีกหนึ่งตัว ยังไงเขาก็จะต้องมาผ่านทางเดียวกันนะทุกคน เราก็วางเรียงๆกันไปเลยตัว อันนี้น่าจะไม่ใช่ตัวน้ำปะเขาเป็นตัวพืชตัวพืชหรือตัวน้ำเนี่ยผมเริ่มงงแล้วอ่ะ dragon กำลังจะออกมานะทุกคนนี่เข้าสู่ wave ที่ หก มีทั้งหมด สิบสี่ wave นะฮะ กับแบบนี้ผมไม่รู้ว่าเรานั้นจะไปถึง wave ที่ สิบสี่ไหม แต่คิดว่าน่าจะถึงนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น easy ซะด้วย แล้วก็เรานั้นมีมอนที่ค่อนข้างที่จะโหดตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ผมคิดว่าน่าจะโหดแหละ มันต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux เลยไง ตัวหนึ่งตัวละ ร้อยห้าสิบ Robux ร้อยห้าสิบ Robux นี้ก็ตัวละตกตัวละ แปดสิบ บาทได้ไหมอืมแพงอยู่เหมือนกันนะ โอเคนี่เราตัวสายฟ้าลงมาด้วยสี่ตัวสายฟ้าสี่ตัวแล้วเราก็มีตัวพืชอีกสี่ตัวพืช shiny นะทุกคน เราไม่มีตัวไฟนะตอนนี้ผมจะไปอัพที่ตัว shiny สักหนึ่งตัวเอาตัวนี้แล้วกันเพราะมันอยู่หลังไงเอาไปอัพขึ้นเลเวลสอง damage น้องเท่าไหร่ damage น้องสิบแปดนะฮะถ้าอัพต่อไปจะ damage น้องจะทีละยี่สิบเฮ้ยตัวมันค่อนข้างที่จะแรงนะเอาจริงๆแรงเลยแหละโอ้โหตัวนี้เดี๋ยวตัวสายฟ้า damage เจ็ดร้อยแปดสิบแรงมากแรงแบบแรงเวอร์เลยทุกคนคือแบบสาดตัวละทีแรงแรงแรงอันนี้อันนี้แรงมากๆเดี๋ยวผมใส่ไปที่ตัวสายฟ้านี่เราเต็มแล้วนะเรานั้นก็ยังจะเน้นไปที่ตัวนี้เหมือนเดิมตัวพ่นพ่นน้ำพ่นหญ้าพ่นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นตัวน้ำหรือตัวหญ้ากันแน่ผมงงเหมือนกันเอาเราจะลงที่ตัวน้ำเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวค่อนข้างที่จะ OP นะผมบอกเลยตัวที่สุ่มมาเนี่ยคือ OP อยู่นะเนี่ยอัพอัพมาทีและอันนี้คือเขาจีเป็น damage ต่อเนื่องด้วยไงคือก็จะแรงขึ้นแบบมากๆโห damage แบบเป็นพันเลยทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวสายฟ้า damage แรงมากคือช็อตช็อตตัวนาทีอ่ะมันแรงเวอร์ไปไหมโอเคเราจะมาอัพเน้นอัพตัวน้ำดีไหมอ่ะ เจ็ดพันเก้า ตังเราเหลือๆทุกคน เจ็ดพันเก้าร้อย นี่มันก็แค่เศษเงิน เพราะว่ามอนของเราในตอนนี้ค่อนข้างที่จะโหด อืม shiny กับตัวธรรมดา ตัวสายฟ้าตัวนี้ที่เรานั้นลงไปแค่ตัวเดียวนะทุกคน ผมจะลงเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็นตรงนี้ โอเค มันมีที่ว่างอยู่ไงเรานั้นก็ลงไป ลงไปเยอะๆ อะไรลงได้ก็ลงไปเลยตอนนี้ เขาไม่น่าจะหลุดมาได้ ลงไปแบบเท่าที่ลงได้นะฮะ เนี่ยช็อตไป อันนี้เราไม่สามารถลงตัวอะไรได้อีกแล้ว เพราะว่าเต็มแล้วนะเห็นไหม แผ่นของเราเต็มพื้นแล้วก็นะ เรามีแต่ตัวแบบตึงๆในตอนนี้ น่าจะพอไหวเลยนะ damage ตัวสายฟ้านี่ก็เป็นแบบพันเก้าอ่ะทุกคน มันแรงนะ ไม่ใช่ไม่แรงโหแต่ตัวนี้แบบตัว shiny เนี่ยใช้แบบเงินอัพเป็นหมื่นเลยนะ คือใช้เงินอัพเยอะมาก แต่ว่าก็แลกกลับมากับ damage ที่ค่อนข้างคุ้มอ่ะ มัน OP อ่ะ ดูดิ มันยิงแบบต่อเนื่องมาก คือทุกอย่างมันมันต่อเนื่องมากทุกคน อันนี้เรามีเงินอยู่หมื่นสี่เราอัพเลยตัว shiny ตัวนี้ เราจะเน้นให้โหด โอ้โห damage แบบแรงจริงๆ คือแบบโจมตีก็ไกลนะฮะ แล้วก็ ดี พี เอส สองร้อยสิบห้า คือค่อนข้างที่จะตีเร็วเป็นอย่างมาก อืม ก็คือแบบจีดูดูดูเห็นไหมดูจากตัวแรก คือเขาจะรอดพ้นมาถึงแบบหลุดออกไปได้ยังไงก่อน ตัวแบบตัวปิกาจูนี่ก็แบบค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันตัวเออปิกาจูน่ะ เราจะอัพตัวแบบ damage หนักๆเพิ่มนะฮะ อืมโอเค อัพไม่ตันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ wave ที่ สิบเอ็ด นะทุกคน อืมโหแต่ damage ค่อนข้างที่จะ OP เลยนะ ตัวพวกนี้ อัพมาแล้ว ผมจะอัพไปที่ตัวแรกเพิ่มด้วยนะ ตอนนี้เรา wave ที่ สิบสอง แล้วโหไปไวอยู่นะ เอาจริงๆ ผมแต่ผมก็ต้องอัพนะ อัพอัพไปพวกแบบตัวจีตัวจีเขาจะได้จีแบบต่อเนื่องและรวดเร็วนะฮะ เนี่ยคือแบบมันมันเร็วมาก พวกเนี้ยมันช็อตตัวนาทีเลยทุกคนเนี่ยที่ผมอัพมาเนี่ย damage พวกนี้มันพันหนึ่งอะ damage ตัวสายฟ้าแล้วมันเท่าไหร่พันเก้าอะทุกคน ก็คือให้ตัวละทีเลยยังไงก็ตาย แล้วมันมาเจอตัวจีอะตัวจีคือแบบให้หมดผมอัพไปเลย อัพไปอย่างละที อัพไปอย่างละที เอาไป ใจดีใจดีช่วงนี้ นี่ตัวนี้อัพอีก เขาใช้เงินน้อยมากเลยนะ ตัวสายฟ้าแบบตัวเนี้ยใช้เงินที่ค่อนข้างที่จะน้อยมากแล้วผมคิดว่าเรานั้นจะไปได้ไกลเป็นอย่างมากนะฮะ โอ้ คือแบบตอนนี้คือโหดสุดๆ คือแบบเสียมาเสีย Robux มาเนี่ยก็ต้องได้ให้คุ้มนะฮะ โอเค ตอนนี้นะเรานั้นมีเงินอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน อัพเลย อัพเลย อัพอีก อันนี้ก็อัพไป หลังๆนี้ก็อัพไปอีก โอ้โห คุ้ม คุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วทุกคน มันคุ้มแบบคุ้มเกินคุ้มนะฮะ ก็คือบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆกับการจัดมา ซึ่งรอบนี้เป็น phase ของบอสแล้ว ทุกคนผมอัพตัวแรก เน้น หุ้ย ดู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 เลือดบอส ดูเลือดบอส โดนผ่าที ดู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  อ่ะ แล้วชนะอย่างง่ายดายทุกคน คือมันไม่ได้ยากเลยอะกับการที่แบบเรานั้นได้ตัวใหม่ ถ้าเกิดว่าจากว่าถ้าเกิดผมไม่ได้เปิดไข่มาก็คือตรงจุดเนี้ยเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะ เมื่อกี้ผมอาจจะเล่นโหมด easy ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดแบบเรานั้นไม่ได้เปิดไข่หรือได้ตัวดีๆมาเนี่ยมันจะดูยากมากเลยนะทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ